ป้าบเข้าให้
คุณเจิงเป็นฝ่ายชนะ
เยี่ยมไปเลยคุณเจิงสุดยอดเลย มือกำลังขึ้นเลย
เริ่มเกมต่อไปได้เลยครับ เจิมพันครั้งสุดท้าย
ตอนนี้ผมลงหมดตัวเลย
อ๋อนี่ครับคุณเจิง
เยี่ยมไปเลย
ตามไปเลย
90 ล้าน ลุ้น โอ้ย บีบหัวใจเหลือเกิน ว้าว ป๊อก8 2 เด้ง
เฮ้ย
คนมันจะรวยอะไรก็ช่วยไปได้เชอะ
เชอ ตายละกู
อ้าวเชิญเลยอาเจิง
ดวงไม่ดีเลย
ผมอยากเห็นไพ่คุณแล้วล่ะ
เฮ้ย
วายวายวายโอ้โหดวงไม่ค่อยดีเลยนะอาเจิง
เฮ้ย
วันนี้สนุกจริงๆเลย
เยาะเย้ย
เชิญเลยครับ
นิ้วก้อยนำโชค
คุณเจิงน่าจะเก็บนิ้วหน่อยนะครับ
ถูถู ถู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 
โถยังกับขอหวยเลย เร็วเข้าหน่อยผมอยากรวยแล้วเนี่ย
หูฉลามเหรออย่างมึงนะต้มจับฉ่ายก็พอละ นี่นะ
บอกไม่จริงเป็นไปไม่ได้
แดง โอ้ย
อะไรกันเนี่ยบ้าที่สุดพระเจ้า
ได้กินต้มจับฉ่ายสมใจละไอ้มืดเอ้ย
ไม่
โอ้
ฉันจะรวยอยู่แล้วนะอ๋อขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆฮะ
ยินดีด้วยนะคะคุณเจิงยินดีด้วยค่ะ
ไม่จริง
เดี๋ยวไปกินหูฉลามกันต่อเลยนะฮะฮะ โอเว่น
เลย
มันนอนมืดๆอย่างเงี้ยปลอดภัยไหมเนี่ย
พื้นที่ปลอดภัยครับเจ้านาย
โอเว่นอย่าเพิ่งตายนะโอเว่น ตื่นเซไปกินต้มจับฉ่ายกันก่อน
นอนเสมอ
โทร 1669ด่วนแล้วเอาเครื่อง AED มาด้วยนะ
1669เหมือนบ่ครับอันมีผู้ป่วยฉุกเฉินขอรถพยาบาลด่วนด้วยครับมืด
มานอนอะไรมืดๆ
มาช่วยกันหน่อยสิพวกเรางั้นทำ CPR ด่วนเลยครับ
ก็ดีนะ
โอเคครับ
พอถอดเสื้อเลย
เสื้อ
เอาแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
ประสานมือกลางหน้าอกกดให้แรงและเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีอย่างต่อเนื่อง วนต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเจ้าเครื่อง AED จะมาถึง มาช่วยฉันหน่อยสิ
อ๋อได้เลยครับ
มา
อ๋อ
แกต้องให้หน้าอกกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมก่อนกดครั้งต่อไปด้วยนะ
ได้เลยครับเจ้านาย
อย่างนั้นละ ดีเลยเครื่อง AED พร้อมแล้วเอาเข้ามาเลย
ได้เลยครับผมมาแล้วครับ
เร็วหน่อย เปิดเครื่องแล้วก็ทำตามที่คู่มือแนะนำด้วยนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับเจ้านาย
แปะแผ่นอ่านคลื่นไฟฟ้าหัวใจบนหน้าอก ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ทุกคนเคลียร์
กดปุ่มช็อค เริ่มทำการ CPR
หลุนจริงๆเลยคนเคลียร์
ทุก โย
โย
ฮะฟื้นแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
เจ๋งไปเลยอ่ะ
โอ้ สำเร็จ
โอ้
เยี่ยมไปเลย
แจ๋ว ค่อยๆวางนะ โอ้ค่อยๆยกขึ้นดำหมดแล้วยังไม่ตาย
ยังไม่ตายสิโอ้
โอ
ปากแล้วนั่น
้ดำจัง
ไปกันเลย
เดิมพันน่ะกี่ครั้งก็ได้ แต่ชีวิตมีแค่ครั้งเดียว